พวกฆาตกรคิดว่าเธอคือเหยื่อ แต่ความจริงคือ เธอคือผู้ล่า รับชมได้ใน Final Girl เวโรนิก้า เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เธอนั่งอยู่ตรงข้ามกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ชื่อว่าวิลเลียม ผู้ชายที่ชีวิตพังยับ เพราะภรรยาและลูกถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม เขาเริ่มคุยกับเวโรนิก้าถามถึงรายละเอียดของบ้านหลังเก่าที่เธอเคยอยู่ ทั้งตำแหน่งของห้องของในบ้าน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือเด็กคนนี้ตอบคำถามได้หมด จำได้ทุกอย่าง วิลเลียมเลยหยิบแบบทดสอบให้เธอทำ ผลคือเวโรนิก้านั้นทำได้ดีอย่างมาก เหมือนเกิดมาเพื่อใช้สมองและสติจริงๆ ยิ่งพอรู้ว่าเธอเพิ่งเสียพ่อแม่ไป แล้วกลายเป็นเด็กกำพร้า เขานั้นยิ่งเหมือนมองเห็นโอกาสบางอย่าง วิลเลียมยื่นข้อเสนอให้เธอตรงๆ เขานั้นจะรับเลี้ยงเธอ แต่มีข้อแม้ เธอต้องยอมให้เขาฝึก เพื่อจะทำงานบางอย่างในสักวันหนึ่ง เวโรนิก้าถามว่างานอะไร เขายิ้มและตอบว่าเป็นงานที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แต่เขาเชื่อว่าเธอนั้นจะทำได้ดีกว่าคนอื่นแน่นอน ก่อนวิลเลียมจะเล่าให้ฟังว่าคนเลวบางกลุ่มพรากภรรยาและลูกเขาไป จากวันนั้นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งก็เริ่มถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นอาวุธแห่งการล้างแค้น เวลาผ่านไป สิบสอง ปี เด็กตัวเล็กในวันนั้นกลายเป็นเวโรนิก้าในวัยสาว แต่เธอนั้นก็ไม่ได้เติบโตมาแบบเด็กปกติ ทุกวันวิลเลียมฝึกเธอทั้งร่างกายและจิตใจ สอนให้ต่อสู้เอาชีวิตรอด อ่านสีหน้าคน ควบคุมความกลัวของตัวเองให้ได้ วันหนึ่งเขาพาเธอไปฝึกที่ริมแม่น้ำ เขาให้เธอเดินเท้าเปล่า บนดินบนหินบนทรายและบอกว่า เวลาที่เธอต้องหนีหรือต้องล่า เธอต้องรู้จักสัมผัสพื้นดินให้มากที่สุด เวโรนิก้าเริ่มเบื่อเลยถามขึ้นมาว่าทำไมไม่ให้เธอใช้ปืน มันอาจจะทำให้ทุกอย่างง่ายกว่าเดิม ไม่พูดพร่ำเพรื่อ วิลเลียมโยนปืนให้หนึ่งกระบอกและบอกให้เธอยิงเขา เวโรนิก้าลังเลอยู่นิดเดียว ก่อนจะเล็งและเหนี่ยวไก แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะปืนนั้นไม่มีลูก วิลเลียมหยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วปาใส่เธอ ก่อนจะพูดขึ้นว่า เวลาปืนไม่มีลูก มันก็เป็นแค่เศษขยะชิ้นหนึ่งเท่านั้น จากนั้นเขาก็ทิ้งเธอไว้ตรงนั้น ให้เธอเดินกลับไปที่รถเอง เป็นระยะทางหลายกิโล นี่ไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่มันคือส่วนหนึ่งของการฝึก เมื่อวิลเลียมเชื่อว่าเวโรนิก้านั้นมีพื้นฐานพร้อมแล้ว วิลเลียมก็พาเธอไปทดสอบจริง ทั้งคู่ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง วิลเลียมบอกให้เธอเข้าไปหาชายคนหนึ่งที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ เวโรนิก้าเข้าไปหา ทำท่าทีขอความช่วยเหลือ ว่าช่วยบอกทางไปห้องน้ำหน่อยได้ไหม ฝ่ายชายก็รีบอาสาพาเธอไปห้องน้ำ เมื่อถึงห้องน้ำเวโรนิก้าก็แกล้งโน้มตัวไปหอมแก้มเขาเบาๆ จากนั้นสัญชาตญาณผู้ชายหื่นก็เริ่มทำงาน เขาเริ่มลวนลามเธอ แต่ก่อนจะไปไกลกว่านั้น เวโรนิก้าก็บีบคอเขาเข้าเต็มแรง บีบจนเขาหมดสติล้มลงไปตรงนั้น วิลเลียมเดินเข้ามาเมื่อเห็นทุกอย่าง เขาชมว่าเธอนั้นทำได้ดี ก่อนจะตบหน้าชายคนนั้นให้ฟื้น และพูดกับชายคนนั้นว่า นายพยายามจะจูบเธอและเธอก็สู้กลับ ชายคนนั้นมึนๆงงๆ รีบขอโทษ โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกลายเป็นหุ่นทดสอบตัวแรกของเวโรนิก้าไปแล้ว ตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งของเมือง เราจะได้รู้จักกับกลุ่มผู้ชายอีกสี่คน เจสัน แดเนียล เชน และเนสัน ทั้งสี่คนนี้ภายนอกคือวัยรุ่นหน้าตาดี มีฐานะ แต่เบื้องหลังพวกมันเสพติดการล่าและการฆ่าผู้หญิง เหยื่อที่พวกมันเลือกจะต้องเป็นสาวสวยผมบลอนด์แทบจะทุกครั้ง วิธีการง่ายๆของพวกมันคือ เจสันจะใช้เสน่ห์เข้าไปจีบ ทำตัวอบอุ่น ดูเป็นผู้ชายดีๆ เมื่อเริ่มสนิทแล้ว มันก็ชวนเหยื่อไปปาร์ตี้ในป่า ซึ่งความจริงแล้วคือการพาไปเป็นเป้าให้พวกมันล่าก่อนจะฆ่าทิ้ง และนี่แหละคือเป้าหมายที่วิลเลียมหมายหัวเอาไว้ และคนที่จะไปจัดการคือเวโรนิก้า หลังจากฝึกมาทั้งวัน เวโรนิก้ารู้สึกเหนื่อยและไม่สบาย เธอขอยาแก้ปวดจากวิลเลียม แต่เขาปฏิเสธ เพราะอยากให้เธอทนความเจ็บปวดให้ได้ด้วยตัวเอง เวโรนิก้าขอวิลเลียมนอนด้วย แต่เขาก็ปฏิเสธอีกครั้ง แต่เวโรนิก้านั้นไม่สนใจรีบขึ้นเตียงและนอนกับเขา จะเริ่มเห็นได้ว่าเวโรนิก้ารู้สึกกับวิลเลียม เกินความสัมพันธ์แบบผู้ปกครองกับเด็กที่ดูแล แต่วิลเลียมก็เลือกจะหักห้ามใจและหยุดทุกอย่างเอาไว้ก่อนมันจะเลยเถิด เมื่อเช้าวันต่อมาเขาก็พาเธอเข้าสู่บททดสอบสุดท้าย วิลเลียมบอกกับเธอว่าการทดสอบครั้งนี้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอกลัวมากที่สุด เขาฉีดยาที่ทำให้เกิดภาพหลอนเข้าไปในแขนของเธอ และอธิบายว่ายาจะออกฤทธิ์ประมาณครึ่งชั่วโมง และที่ต้องมัดเธอไว้ก็เพราะระหว่างที่เกิดภาพหลอน เธออาจจะทำร้ายเขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อยาเริ่มทำงาน เวโรนิก้าก็เห็นชายคนหนึ่งไล่ฆ่าเธอ เธอหวาดกลัววิ่งหนีไม่เป็นท่า จากนั้นเธอก็เห็นวิลเลียมปรากฏตัวเข้ามาช่วย แต่แทนที่จะปกป้อง ในภาพนั้นวิลเลียมก็กลับลงมือฆ่าเธอ เพราะเธอนั้นไม่ผ่านการทดสอบ วิลเลียมที่อยู่ในโลกความเป็นจริง สาดน้ำใส่หน้าเธอให้เธอได้สติกลับมา เวโรนิก้าเล่าว่าสิ่งที่เธอกลัวมากที่สุดไม่ใช่ความตาย แต่คือการสอบตกและถูกวิลเลียมฆ่าทิ้ง เธอถามว่าถ้าเธอไม่ผ่านการทดสอบจริงๆ วิลเลียมจะฆ่าเธอไหม เขาตอบเพียงสั้นๆว่าเธอรู้คำตอบอยู่แล้วว่าคืออะไร โดยที่เขาฉีดยาพวกนี้ให้เธอก็เพื่อให้เธอรู้จักความกลัว เรียนรู้ที่จะจัดการมันอย่างไร เพราะในโลกความเป็นจริง คู่ต่อสู้ของเธอจะไม่มีวันรู้ตัวเลยว่ากำลังโดนอะไรอยู่ จากนั้นทั้งสองก็ขับรถไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และนี่คือฐานประจำของแก๊งหนุ่มโรคจิตทั้งสี่ เวโรนิก้าถามกับวิลเลียมว่าพวกมันฆ่าคนไปแล้วกี่คน เขาตอบประมาณว่าพวกมันเริ่มลงมือตั้งแต่อายุสิบสี่ จนตอนนี้ก็น่าจะเกินสิบศพไปแล้ว แถมไม่กี่วันก่อนก็มีผู้หญิงหายตัวไปอีก ระหว่างที่กำลังคุยกัน เจสันกับพวกก็เดินออกจากร้านขึ้นรถและขับออกไป เวโรนิก้าเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในร้าน ท่าทางเหมือนเป็นแฟนของหนึ่งในกลุ่มนั้น เธอเลยตัดสินใจเข้าไปตีสนิท เวโรนิก้าขอนั่งด้วย เลี้ยงเครื่องดื่มและชวนคุย ผู้หญิงคนนั้นคือเจนนิเฟอร์ แฟนสาวของเชน เจนนิเฟอร์ดูเหมือนมีเรื่องกลุ้มใจ คุยไปได้สักพัก เธอก็สารภาพว่าแฟนเธอนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ค่อยสนใจ ติดเพื่อนและอารมณ์รุนแรง เวโรนิก้าเลยให้คำแนะนำปลอบใจทำให้เจนนิเฟอร์นั้นรู้สึกดีขึ้น ก่อนจะขอตัวออกจากร้านเงียบๆ วันถัดมาภารกิจจริงของเวโรนิก้าก็เริ่มขึ้น เธอเข้าไปนั่งในร้านเหมือนลูกค้าธรรมดา แต่ในใจก็รู้ดีว่าวันนี้จะเป็นคืนที่ออกล่า ไม่นานเจสันก็เดินเข้ามา สายตาของเขาไปสะดุดที่เวโรนิก้าทันที ด้วยความสวยและผมสีบลอนด์ของเธอ เขาแทบจะเดินตรงมาหาแบบไม่คิด เขาชวนคุยและถามว่าทำไมเขาไม่เคยเห็นเวโรนิก้าที่นี่มาก่อน เวโรนิก้านั้นก็ตอบง่ายๆว่าเธอนั้นเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่กี่คำ เธอก็ทำให้เขาสนใจแบบเต็มที่ เจสันเลยชวนเธอไปปาร์ตี้ในคืนนี้ เขานัดเวลาสองทุ่มให้แต่งตัวสวยๆและมารอที่นี่ เวโรนิก้าตอบตกลง แต่สิ่งที่เจสันไม่รู้คือเหยื่อที่เขาเลือกในคืนนี้ คือคนที่ถูกฝึกมาเพื่อฆ่าพวกเขาโดยเฉพาะ ถึงเวลานัดหมายเจสันไปรับเพื่อนๆ แต่ละคนขึ้นรถ ทุกคนแต่งตัวใส่สูทจัดเต็ม เตรียมอาวุธที่ตัวเองถนัด เพื่อจะออกล่าเหยื่อในค่ำคืนนี้ เมื่อถึงร้านเขาไปรับเวโรนิก้าขึ้นรถ ระหว่างนั้นแดเนียลก็ออกอาการลน อยากเข้าใกล้เหยื่อเร็วๆ จนเจสันต้องเตือนว่าให้ใจเย็น เขากำลังทำให้เธอกลัว เวโรนิก้าแกล้งถามว่าเราจะไปที่ไหนกัน เจสันตอบสั้นๆว่าไปปาร์ตี้ เธอทำท่าทีตื่นเต้นและถามต่อว่าที่นั่นมีผู้หญิงไปเยอะไหม ความใสซื่อของเธอทำให้พวกมันตายใจและคิดว่าคงง่ายเหมือนเหยื่อคนก่อนๆ เวโรนิก้าก็เริ่มสงสัยแบบแกล้งๆว่านี่เรามาถึงคนแรกเลยเหรอ เจสันก็พาเธอไปนั่งบนโซฟาเก่าๆที่ตั้งอยู่กลางป่า แล้วเริ่มชวนทุกคนเล่นเกม ก่อนเริ่มเกมเวโรนิก้าก็หยิบเหล้าขึ้นมาและบอกว่ามาดื่มกันก่อนดีกว่า ชายทั้งสามยกเว้นเจสันรับแก้วมาดื่มอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้เลยว่าในเหล้านั้นเธอแอบผสมยาลงไป จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมสุ่มแผ่นป้ายที่อยู่ในถุง โดยมีคำว่าจริงกับกล้า หัวโจกอย่างเจสันหยิบแผ่นป้ายเป็นคนแรก และได้จริง เวโรนิก้าจึงถามว่าเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิตคืออะไร เขาเล่าว่าตอนเด็กๆเขานั้นไปล่ากระต่ายกับพ่อ โดยยิงมันไม่ตาย พ่อเลยให้มีดไปตามฆ่าให้จบ แต่พอเห็นแววตากระต่าย เขานั้นกลับสงสารและปล่อยมันไป และนั่นก็ทำให้เขาโดนพ่อลงโทษ ก่อนจะพูดทิ้งท้ายว่าการฆ่านั้นไม่จำเป็นต้องทรมาน เกมดำเนินการต่อไป เวโรนิก้าจับได้จริง แต่เธอไม่อยากตอบ เลยยอมดื่มเหล้าแทน คิวของเนสันเขานั้นจับได้จริง แต่เขาก็เลือกไม่ตอบและหยิบแผ่นป้ายที่มีคำว่ากล้าขึ้นมา ซึ่งเขียนว่าให้ฆ่าบางสิ่ง เนสันลุกไปคุ้ยดินและหยิบไส้เดือนขึ้นมากินโชว์ เวโรนิก้าเห็นดังนั้นจึงเสแสร้งแกล้งตกใจไป ไม่นานยาก็เริ่มออกฤทธิ์ แดเนียล เชน เนสันเริ่มมีอาการแปลกๆ ส่วนเจสันยังดูนิ่งอยู่ เพราะไม่ได้ดื่มเหล้าแก้วนั้น รอบต่อมาเจสันจับป้ายได้คำว่ากล้า โดยป้ายบอกว่าให้จูบใครบางคน เขานั้นก็ไม่ลังเลเลือกจูบเวโรนิก้า จังหวะนี้เพื่อนของเขาเริ่มไม่อยากเล่นเกมแล้ว แต่เจสันนั้นไม่ยอมเพราะถึงคิวของเวโรนิก้าแล้ว แผ่นป้ายในถุงนั้นก็ใกล้จะหมดแล้ว เขาเลยเป็นฝ่ายหยิบให้เธอแทน คราวนี้คำที่อยู่บนแผ่นป้ายก็คือ ตาย เวโรนิก้าแกล้งทำหน้าถอดสี บอกว่าอยากกลับบ้าน แต่แทนที่จะให้กลับพวกมันกลับหัวเราะ พร้อมบอกว่าพวกมันให้เวลาเธอห้านาที หลังจากนั้นพวกมันจะออกล่า เจสันให้ทุกคนหลับตาและตะโกนให้เธอรีบวิ่ง เสียงหัวเราะ เสียงโห่ร้องดังไล่หลังเวโรนิก้า จากมุมมองของพวกมันเหยื่อกำลังหนีเอาชีวิตรอด แต่จากมุมมองของเวโรนิก้านี่คือวินาทีที่เธอเริ่มออกล่า เมื่อเข้าในป่าลึก เวโรนิก้าไม่วิ่งมั่ว เธอหยุดและซ่อนตัว ใช้ความมืดให้เป็นประโยชน์ ด้านแดเนียลที่ถือขวานเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นชายสองคนในชุดหมี เขานั้นพุ่งเข้าไปสู้แบบไม่คิดชีวิต แต่ความจริงหนึ่งในนั้นก็คือเวโรนิก้า เธอใช้จังหวะที่เขาสับสนเข้าใกล้แล้วแย่งจังหวะก่อนใช้ขวานของแดเนียลเองสับเข้ากลางอก แดเนียลเลยกลายเป็นศพแรกในค่ำคืนนี้ ด้านเนสันก็เห็นชายสวมโม่งเดินวนรอบตัว เขาตะโกนท้าให้พวกมันเข้ามา หนึ่งในชายคนนั้นพุ่งเข้ามาทำร้ายจนเขาล้มลงไปกับพื้น และชายที่เข้ามาทำร้ายเขาก็คือเวโรนิก้า เธอหยิบก้อนหินขึ้นมาทุบลงบนใบหน้าของเนสันจนแน่นิ่งไป สองคนล้มไปในเวลาไม่นาน เจสันก็เริ่มเจอศพของเพื่อนของตัวเอง และรู้ทันทีว่าผู้หญิงที่เขาพามาในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่เหยื่อธรรมดา ด้านเชนเขาเดินหลงอยู่ในป่า ขณะอีกฝั่งหนึ่งเจนนิเฟอร์ก็ขับรถเข้ามา เธอเจอเจสันนั่งอยู่คนเดียว เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ คุยไปคุยมาบรรยากาศชักเป็นใจ ทั้งสองเลยดันเผลอจูบกัน เชนที่เดินหาเวโรนิก้าพอเห็นรถแฟนจอดอยู่เลยตามมาดู และเจอภาพที่ไม่อยากเห็นมากที่สุดที่แฟนตัวเองกำลังยืนจูบกับเพื่อนของตัวเอง เชนพุ่งเข้าไปต่อว่าทั้งเจสันและเจนนิเฟอร์ เจสันก็ยังไม่วายพูดแทงใจดำว่าเจนนิเฟอร์ชอบเขามากกว่า เชนทนไม่ไหวชกเข้าไปที่หน้าของเจสันเต็มๆ เจนนิเฟอร์รีบเข้ามาห้ามและถามกับเชนว่าเขามาทำอะไรที่นี่ เชนโกหกว่าแค่มาดื่ม เจสันเลยพูดความจริงออกมาอย่างหน้าตาเฉยว่าพวกเขากำลังไล่ล่าผู้หญิงอยู่ เจนนิเฟอร์ช็อกทันทีที่รู้ว่าแฟนตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าที่คิด เจสันคิดว่าปล่อยเธอไว้ไม่ได้แล้ว เขานั้นชักปืนออกมาเพื่อจะฆ่าปิดปาก เชนรีบพุ่งเข้าไปแย่งปืน และชกเจสันจนสลบไปอีกรอบ แล้วหันกลับมาที่เจนนิเฟอร์ ความหึงหวง ความโกรธและยาที่เริ่มเล่นงานทำให้เขาเริ่มบีบคอเธออย่างบ้าคลั่ง แต่สิ่งที่เขาเห็นมาทั้งหมดนั้นก็คือภาพหลอน คนที่เขากำลังบีบคออยู่ก็คือเวโรนิก้า เธอใช้จังหวะนั้นสวนกลับทั้งสองต่อสู้กันกลางป่า สุดท้ายเชนก็ถูกเธอรัดคอจนตายตามเพื่อนไปอีกราย ตอนนี้เหลือเพียงคนเดียว เจสันหัวโจกของกลุ่ม เขาเดินตามหาเวโรนิก้า และในที่สุดก็เจอเธอ แทนที่จะกลัวเขากลับมองเธอด้วยความสนใจปนหลงไหล แล้วเขาก็ถามว่าทำไมเพื่อนของเขาถึงสติแตกกันหมด เวโรนิก้าก็ตอบว่าก็เพราะเหล้าที่กินไปนั่นแหละ จากนั้นเธอก็ถามกลับว่า แล้วเขานั้นฆ่าคนไปแล้วกี่คน เจสันตอบด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจว่า ยี่สิบเอ็ด รวมเธอด้วย พอได้จังหวะเขาก็ชกหน้าเวโรนิก้าและเสนอข้อเสนอสุดโรคจิตว่าให้เธอมาแต่งงานกับเขาและออกไปฆ่าคนด้วยกัน เธอเก่งขนาดนี้เสียดายถ้าต้องปล่อยให้ตาย เวโรนิก้าไม่แม้จะลังเล คำตอบของเธอคือการเปิดฉากต่อสู้ทันที เจสันทั้งตัวใหญ่และแรงเยอะ แต่เธอมีทักษะและสติ การต่อสู้จบลงด้วยการที่เวโรนิก้าใช้ท่าที่ฝึกมารัดคอเขาจนสลบ เธอกรอกเหล้าที่ผสมยาใส่ปากของเจสัน แล้วลากตัวเขาไปแขวนไว้บนต้นไม้ โดยให้เขายืนบนตอไม้เล็กๆ คอผูกกับเชือก ถ้าพลาดก้าวเดียวก็คือตาย เมื่อเจสันฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นสภาพตัวเอง เขานั้นก็เริ่มอ้อนวอนว่าเขาจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว และจะมอบทุกอย่างที่เธอต้องการ แต่เวโรนิก้าก็ตอบว่าลองอ้อนวอนพระเจ้าเหมือนที่เขาเคยให้เหยื่อของเขาทำ ยาก็เริ่มทำงานเต็มที่ เจสันเห็นเงาผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกเขาฆ่ากำลังเดินเข้ามาหาเขาจากความมืด เจสันกลัวจนเสียสติ ถอยหลังหนีจนเหยียบพลาดตกลงจากตอไม้ เชือกที่พันคอเขาอยู่นั้นรั้งร่างเขาให้ห้อยแกว่งอยู่ในอากาศ และตายด้วยน้ำมือของตัวเอง ในขณะที่เวโรนิก้ายืนมองอย่างแน่นิ่ง หลังจากจบภารกิจวิลเลียมขับรถมารับเธอกลับ ทั้งสองไปนั่งในร้านอาหารเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนวันนี้เป็นแค่วันวันหนึ่งในการทำงานเท่านั้น ใครบางคนอาจมองเธอว่าคือฆาตกร คนบางคนอาจมองเธอว่าคือคนที่ลงทัณฑ์คนเลว แต่สำหรับวิลเลียม เวโรนิก้าคือหญิงสาวที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำในสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าลงมือ